สวัสดีจ้าทุกคน เมื่อนี้พามาเขาสวนถาถาพาลุยจ้า น้อยเอิญเด็กน้อยมาแม่น้อย เห็นไม่ยองสวนไอ้ถาเนี่ย
กูแม่
เบิ่งจ้าสวนเพิ่นดีดีทุกคน
โอ้สวนสดีก็นี่
<laughs> มีฮอดเฮา ป๊าดผักอีตู เบิ่งจ้าทุกคนป๊าดโถ พุ่นนะ สวนถาถาพาลุยไงอลังการมากจ้าทุกคน บักพริกข้าวโพดข้าวโพดก็ออกดอกแล้ว พุ่นถาถาแล้วขยันขันแข็ง บ่มีหญ้าเลย เมื่อนี้สิมาเก็บแมงแข้งเมียไปตำแก้วจ้าทุกคน ใช้ใหญ่ นี่คือแมงแคงขาโปนะคะ
มาเก็บแมงแข้งซอยเนี่ย มาเก็บแมงแข้งซอยเนี่ย
เดมูกำลังมา
คุณ หมูกำลังเลิกงาน
มาพี่มาพี่
เอ็มเอ็มมาเก็บแมงแข้ง
อันยัง มาเล่นคิดฮอด
ว่ามาสิว่ามีโอกาสมาอีกต่อไป
อืมบักหอย
ไกลกี่ลงเลยครับ
อีกสามเดือนพุ่นแล้วก็สิมา
ท่อนสิอันนั้นมือใด
อือเออเออมันรหัสไหม
วันที่สี่ นี่ได้จ้าทุกคนเบิ่งมันอยู่นี่
อันโทษไปเลี้ยงปูน
ลักษณะ
ไก่สีลงมาเด้อวันที่สี่ว่าท่าน
ลักษณะมันอยู่จ้ะ
บอกเอาคนไปซอย ฮะ ผู้ใด
ใช่ละ
รับเรือ เออ รับได้รับอยู่
หมู่บ้าน ไอ้ปุ๋ยเก็บไปตำ พญาดำตำหอมห่วยห่วย
บ่ พอดีแล้วอุ้มได้ปลาแดกน้ำไอเล็กมา แต่ว่าหอมอุ้มบ่มีป่ะ
หอมยัง
หอมใหญ่
มันบอกว่าเอาคนมาซอยกูเด้อตักอาหารเห็นไหม
หอมใหญ่อันใด
เดี๋ยวก่อนตักอาหารกับเนี่ยนะทั้งไปกูกระดาษทั้งเปลี่ยนสายน้ำไหม
หอมใหญ่อันนั้นไหม เยมีป่ะ
หอมหัวใหญ่
เออ
นี่
แล้วก็สันดมเสียหอมแล้วเยไปอุ้มสิตำเราทรงฝากไว้นำพะเยหัวหัน มาเก็บแมงแคงขาโป๊ค่ะ
ลากเรากับไฟมาทิมไม่เอาโน่กับไฟสองหมื่นเนาะ
มาแม่มาเก็บแม่
เงินหลาย
ป๊าดบักเคยเรียนเพิ่นกับอันนี้แล้วเบิ่งจ้าทุกคน เธอกิน เบิ่งจ้าทุกคนอุ้ย มาเคยเล่น ป๊าดเคยเล่นไอ้ถากระดูกคือกันตัวนี้ ป๊าดโถ บ่อึดแต่แนวสิกินจ้าทุกคน ถั่ว
ที่นึงก็ตายสองสามตัว คุณมันผุดออกตาย
แต่ว่ามันขึ้นหน่วยรีบค่ะ
มันบ่ทันได้ตึงหรือเปล่าใหญ่
นี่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 มันมาก็หลายแท้
ขนาดเมื่อวานไอ้ปุ๋ยมาเก็บเราบ่แม่นติ
เออ นี่แม่มัน
แกงสาวที่ไอ้ลูกตาไม่ให้ว่าไปซื้อมาเป็นบัก
นี่ นี่มันบิน
มันใหญ่จากก้นมาก่อนวะใหญ่
แตงบ้านเฮา
หัวหัวหัว
เออ
นี่
แต่ของเจ้ามันเป็นแบบนี้แต่บักแตงที่คอยปลูกมันเป็นบักแตง
ไข่มันมันหรือเปล่า เอ้า
อืม
นี่มันแกงเกาหลีเลย
เอ้า นี่ยังหลาย อย่า
ต้นพริกก็มี
ถ้ามาขึ้นบอกว่าเป็นตะไคร้เด้
โอ้ยมาแต่ลำหน้าทางไหนน้อนั่นเนาะ
ไอ้หนุ่มบ้านก็บอกเก่งขาสั่นนะ ไอ้ก็บอกเก่งขาสั่นนะ
ฮะ มันบ่บินแต่แม่ยัง
อ้ายซ้ายข่อยมาแต่ลำหน้าทางไหน
บินอยู่แต่ว่ามันก็สิบินยากอยู่ มันคือหลายแท้ไอ้หนุ่มแล้วบ่เป็นคนญี่ปุ่น
ฮะ อิหยังก็ยายเอ็ม
ไอ้หนุ่มแล้วบ่เป็นคนญี่ปุ่น
อืมไม่ใช่ห้าของข้าว ที่ไม่ชอบ
อือ อืมซูชิมันเป็นแนวใหม่แล้วบ่
ไม่ไม่ มันอย่างเนี่ย
แต่ขนมอยู่ในหันเด้
ถ้ายางคนละทางแล้วมันมัน
อืออ้อย
อ้าวแย่แล้วเลย ของยาค่ะ เอ๊ะ
อืม
ลุงมีแนวเฮ็ดกินบ่ล่ะบักแตงเอาบักแตงกำลังไงสองสามหน่วยอยู่ไปเก็บในตู้เย็นไป
เศษบักไอ้นี่บักไอ้
อืม หมู่กำลังลุก
เสือนั่นมันลงเขี่ยลงน่ะโอ้ยมันสิ
เอออันเก็บแมงแคงให้จ้ะ
เออไปสิฉีดยาอยู่พุ่น
บักเขียไอ้ท้าได้กินได้เที่ยไปนี่
บ่
กำลังเป็นดอกบ่ ตาย
มันได้หมากมันอยู่ตาราง
ใหญ่ไว้อีหลีของกูบ้านได้ใหญ่ปานนี้อยู่โอ้ยอุ้ยผู้ใดอยากกินขนมนำนี่
ใหญ่
บ่เอ้า
คุยข้างแขน
ไม่นั่นไงล่ะบักเขือ
บ่บ่ทันได้เก็บอันว่าเกณฑ์ให้มันใหญ่อะนะ
บักเขียน่ะบ่
อืม เพราะว่าถ้าเกิด เสียดายไหม เขาเป็นไงวะ
ใช่ล่ะ
น่ะ กับอยู่ข้างล่างน่ะ
หอมมากเลย
มันกับอยู่ข้างล่างผม ใช่ล่ะเลยเลยเลย
โอ้ย
ใส่ละเอียด
นั่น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 อยู่ใบยัง
อุ๊ยอุ๊ย ไปตำแจ่ว
พี่แบมรักแมงแข้ง
ฮะ
แมงแข้งเขากระเป๋าอะค่ะ
วันนี้ต้นพริกก็มีอยู่
เดี๋ยวค่อยไป
มันอยู่น้ำต้นกับนี้เป็นน้ำต้น
ทางนี้อั่น ตัดผักอีตูทางนั้นเก็บแมงแคงจ้ะทุกคน
แตกบึ้มบึ้ม
ตัดผักอีตูไปแช่ฟรีซจ้าแม่ถ้ากินหน้าหนาว งามแฮงงามโพดงามเหลือ
หลับแล้วเอาห้องแล้ว
พี่อยากไปเอากรรไกร ให้ไปเบิ่งอันนั้นนำอีจ่อยก่อน
หลายหลาย
ไปเบิ่งแมงแคลงก่อน
เป็นหยัง มันก็เราโดนแล้วบ่
วี
อืม
ดอกบักพริกโลน
ต้องเอาถุงห่อข้องข้างล่างแล้วเขาสั่นเอาบ่
ฉันบ่ได้ดอกมันโลน
บ่
มันโลนเดี๋ยวเบิ่งหนึง
อืม
เบิ่งเดี๋ยวยายสิเก็บมาตาตารางเดี๋ยวมันสิแล่นขึ้นเทิง
อ่ะอย่าตีหูนำ ของไอ้เอี้ยงแฮ่งสิบ่หลายบ่เอื้อย
ก็สิบ่หลายอยู่บ่ฮะ
ยายแดกว่ามีบ่ซั้น
จักบ่ได้ถามแล้ว อู้เหีย
เอื้อยอั่นแอนฝากปลาแดกมาให้
อืม
ปลาแดกอ้ายเล็ก
ปลาแดกอีปลาแดก
ปลาแดกโตนี่ล่ะเลาเฮ็ด
อืม เพิ่น
เดี๋ยวอุ้มสิตำมาสู่กิน
เพิ่นเพิ่นไปตึกเพิ่นก็อันได้เนาะ
แม่นปลาเพิ่นหลาย
บอกพี่แอมมาถุงมานำมันเลย
ปีนั้นเนาะไปเก็บของไอ้เอี้ยงหลายหลาย
โอ้ยบ่ได้บ้านขายดอกว่าน้องโทรมาหาเจย
โอ้ย บักพริกไอ้ถามันก็งามแหล้วเนาะ เลาใส่ใจดูแลเบิ่งแหน่จ้าทุกคน
อ่า
สวนของอุ้มนี่มีแต่ขึ้นไปรดน้ำ
มันเฮ็ดซุมื้อเลย
แต่บอกเวลา
มื้อวานนี่ก็อันเฮ็ดอันข้าวโพดล้ม
พู้น อืม ข้าวโพดก็สูงบักคักหนึ่ง
แกนมาคนที่ตรงเนาะไอ้กับจุดลองไว้เลยไอ้นั่นล่ะ ลงเงาเลย มาตรงเงาเรื่องมา แม่ไม่ได้เหยียบกองซะไม่ได้ฝนตก ไอ้โง่มันเป็นหัวง่ายอยู่
เบิดไป
ไอ้งูหนองมือเต่าที่มาสิมาเขาเรียงมาพี่
จงไว้มันแพร่พันธุ์ก็ได้เถอะเอื้อย <laughs> เอาไปหมดแล้วเที่ยหน้ามันสิบ่ออกไข่ออกลูกอีก
มันออกนี่ไข่มันมีอยู่นี่
ยืนอยู่นั่นน้ำมัน วันนี้ได้ยองว่าพาวงเลย เขาบอกแห้งเนี่ยบาดแล้ว
นี่บักพริกมันเป็นดอกแล้วนี่
พริกกำลังเป็นดอก
เรียกเขาบอกเลี้ยงไก่
เอา
ดีที่
พี่แหม่มขนาดมาแท้
ดีที่แล้วก็
เราไปเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าแล้ว
อืม เลาไปเอา กรรไกรตั่วเลาว่า
พี่โนต พี่โนตมาถุงมาไหม
ลงไม่ถุงมา
หรือว่าถุงเรา
อันนี้มันคือเป็นสิวะ
เอาลังมาใส่พร้อม
ตีวะ
อิหยังเกาะเอื้อย
กบมันคือบ่ตีออก
<laughs> ไอ้ถาเลามัดติดกันบ่หรือบ่
โคกคอใส่ถุงอย่างเงี้ย พ่อพ่อพามาอยู่
ยายเข้าไปเอาบักอันนั่นบ่เข้าไปเก็บหมากอันบ่
มายัง
หมากอันอร่อยไหมเห็นไอ้ปุ๋ยเก็บ
ไปก็ไปตัวไอ้ปุ๋ยมันก็มาอันดอง เขาก็ไปเก็บเอาก็ได้ตัว
น้อยพาไปนะ น้อยไปเก็บหมากอร่อย
อะไรนะ
เกี่ยวกับเจ้า
ทุกคนมันหมักหน่อยมันหายอุ่มจ้า ขนาดถ่ายกล้องนี่มันเริ่มโต
มึงก็สิส่วนไปเบิดทุกคู่ทุกคนเอาไว้กูเลิงกัน
ห่วยไปเบิดแล้วเนาะ ยิ่งหลายยิ่งดีแหละ เบิ่งจ้าฟังพุ่น ฟังพุ่นเก็บผักอีตูไปแช่ฟิต
เดี๋ยวพ่อมาเอาอยู่มาบ่ได้เก็บมาไม่แจ้ง
โอ้ย
เอ้ยกูก็วาง
<laughs>
วิบักพริกเป็นเป็นหมากเลย
ใส่
โอ้ยกันหน่วยทอดนี่ก้อยกูด่ะ
ใส่บักพริกโอ้ยนั่น
นี่
โอ้ยหน่วยกระจิตริดเลย
อืม วิโทรศัพท์เขา
หมอน้ำหัวรถไอ้หน่อยเออ
เอานี่
ฮะ
หมอน้ำหัว
เจ้าสิว่าหยังของข่อยวังนึงหั่น
ไปเปลี่ยนมือนี้
ไอ้ ปั๊มเบรกหัว
อืม
ปั๊มเบรกหัวเหรอยังวะเบรกติด ให้เปลี่ยนเปลี่ยนอิหยังอีกวะ ไปเบิดเดือนงบวังนึงเป็นหมื่น
ฮัลโหล ว่า
มันให้เปลี่ยนหยังวะ หลายอย่างดิ ต้องอยู่ไม่ค่อย เออ สายพานความนิ่ง
เฮ็ดคือกันเลยเปิดไฟสองร้อย เออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคือ
วันนี้ล่ำเอา
มันไปจอดโดนซื้อมันติด
กัน
วันนี้ล่ำเอาไปเปลี่ยนมือนี่เมื่อสองขั้นตัว
เออหมุนไปสองร้อย
ยายแรกแม่งแข้งขาโปอยู่สวนใหญ่มีบ่
ไม่ไปเลย
แม่นบ่ยายแรกบ่
แม่นคันมันไฟขึ้นก็แม่นเด้ย อันไปเก็บแมงแคงอยู่สวนเจ้าบ่
หลายอย่างหม้อ หม้อตัว กดกระจกกระห้างก็ไปเปลี่ยนอีกนี่
สวนใหญ่มีบ่แม่งแข้งอ่ะ สิตำแก้วมาสู่กินนี่
สายพานของมันจะเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนสายพานเทียไป
เออสิสิไปสิไปเก็บหมากอร่อยนำ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนอะไรมันครบระยะเปลี่ยน
เออเออโอเคโอเค โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
แต่ออกรถมามันเคยเปลี่ยนนะเดียวอย่าง หลายคำว่ารถบ่แม่นเพิ่ม
มีบ่สวนเรา
บ่เคยได้เพิ่มมันเปลี่ยนไม่แต่รถ
เออเออว่าซั่นอันถูเรือนแล้วก็สิมา
อืม
โอ้ไปเฮ็ดเบิดเลยตัดเบิดเด้เลย
เขาเขาจะตัดเบิดได้ป่ะ
ถู
ไอ้ไปนั่งเที่ยงเขาเจ้าได้นั่น
ถูเรือน
เออแค่
ถูเรือนแล้วก็สิอั่น อบไก่ไว้ให้ไอ้ปุ้ยเบิ่ง
นั่นเห็นว่า
แล้วเลาก็สิมาว่าซั่น
มันไหน
อืม
เกิดมันนั่น ไม่อีกเหรอ
ไม่เอา
สีมันเหลือแต่อยู่เราเห็นบ่เสียไอ้บ่เออเดี๋ยวไอ้ซื้อดอก
แม่นดอกแล้วเฒ่าเร็ว
เอา
เนี่ยเมื่ออายุเราเห็นบ่
เอาถุงข้างหลังไปใส่มาเลย
ทางนั้นเป็นหยังกัน
ฮะแล้วเราจอบมันคือบากนะเจ๊
<laughs>
เห็นไหม
สั้นสั้นถุงสั้นถุง
ปานของง่าย
เดี๋ยวนะ
โอ้ยผู้หนึ่งผู้หนึ่งเก็บผู้หนึ่งปล่อย
ใช่เขาบอก
โอ้ยยามมันนี่โอ้
<laughs>
ไอ้อาบน้ำหอนแห้งนะก็ไอ้อุ่มไอ้อุ่มก็อาบน้ำหอนหลาย
ของง่ายก็ขึ้นด้วยกัน
แม่น
ไปแล้วจ้าทุกคนบรรยากาศสวนลาง
ก็ต้องเอา
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้อุ้มด้วยนะจ้า
ของเล็กแต่ว่ารถรถใหญ่ได้น้ำหอนมันหลับ
แล้วมาพอกันใหม่ในคลิปหน้า
กัน
บ๊ายบายค่ะ